ออสการ์ใส่ชุดไดโนเสาร์ไหม
Shit, dinosaur.
ไอ้ว้าว
Ein Herz, schau mal.
Ja, Sugar, Oscar. 50 บาทข้างเข้า
เลยเหรอ
Maybe.
Paradise Frogger
โอเค ถึงแล้ว ใส่ไมโครโฟนไหมลูกออสการ์ใส่ไมโครโฟนไหม โอเคป๊าป๊าใส่ไมโครโฟน
ออสการ์ใส่ไมโครโฟน
ไมโครโฟ น ยะไมโครโฟนอ่ะป๊าออสการ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำพาไปเที่ยวหน่อย ไม่พูดก็ไม่ได้ยิน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่มีนานะคะ วันนี้นะคะมีนาก็ยังอยู่ที่เกาะพะงันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้ไปเที่ยวแม่หาด วันนี้ร้อนมากๆเลยแบบแดดจัดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเดินไปเกาะม้านะคะ ตรงนู้นแม่หาดนี่สวยเพราะว่ามันจะมีทางเชื่อมระหว่างเกาะพะงันกับเกาะม้าเกาะเล็กๆตรงนู้นนะคะ หนุ่ยกับน้องออสก็ไปด้วย
อย่าปั๊มป้าอุ้ม
ไปต่อเลย
หนัก
ในแดดร้อนๆจัดๆเที่ยงอุ้ยป้าหนักเลย
ป๊าหนัก โอเค อ่ะ
เดินเองได้ไหมครับ
ก็เดินเองได้ครับ ก็ใส่หมวกก่อน
วันนี้นะคะที่จริงจะไปกับพี่สาวแล้วก็แฟนพี่สาวแต่แฟนพี่สาวเขาปวดหูก็เลยไปหาหมอก่อน แล้วก็มาเจอที่หลังเอามีนาน้องออสและคุณพ่อก็เลยไปเที่ยวก่อน เราจะไปแต่เช้า 10 โมงแต่ตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะคะตามภาษาครอบครัวนี้ก็ต้องไปสายตลอดเลยจริงไหม
จริง
จริง
ออสการ์ลูกใส่หมวกนิดนึง
ไปเลย
ไม่ใส่นะ
นี่จะมีรีสอร์ท
อ่ะ go go go
ไม่ไป
มีที่กิน
ให้แป๊บนึง
ไม่ไป
ข้าวแล้วก็มีทางไปเกาะม้าเกาะม้าเหรอ
แม่หาดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้ไม่หาดอันนี้เกาะม้าไง
เกาะม้าเหรอไม่รู้เหมือนกัน
ฮอสเหรอเกาะฮอสใช่ไหม เกาะฮอสไปเกาะฮอสกันเลยดีกว่า น้องออสจะเดินไหวไหมช่วงนี้จะขอแต่อุ้มอุ้มอุ้มจนแม่ปวดหลังเลยใส่หมวกได้ไหม
ใส่หมวกได้ไหมครับ ใส่หมวกก่อน
<laughs> ใส่หน่อย
โอ้ไม่ไป
ออสการ์อยาก adventure
Go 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 เย้ นั่นไงเพื่อนก็ใส่หมวกลูกใส่หมวกด้วยกันดีกว่า
นี่ไงแม่หาดกว้างใหญ่ แล้วก็วันนี้ก็มีร่มหน่อย ร่มไม่ใช่ร่ม ร่มเหรอ
ออสการ์ใส่ชุดไดโนเสาร์ไหม
Shit, dinosaur.
เอาไดโนเสาร์ชุดว่ายน้ำไดโนเสาร์โอเค
ไหม เราไปเดินไว้ตรงนู้นแล้วก็เล่นน้ำตรงนู้นไหม
บาบา Yeah. Hello go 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 Oscar. Yes. Go go go.
อีซี่มาเร็วมาพาออสการ์ไปเล่นน้ำ ออสการ์ไม่อยากเดิน เราไปเดินไหมสองคน ไปกันเลย ตรงนู้นนะคะก็จะมีคลื่นหน่อยแล้วตรงนี้มีหนุ่ยอ้าวไม่ใช่ตรงนี้ก็จะ ไม่มีคลื่นแล้วก็จะตื้นๆจะมีที่กั้นอันนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับเด็กๆมาเล่นมีปลาด้วยนะ นู่น ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า นี่ก็จะแบบ ร้อนเลยนะน้ำอ่ะ <laughs> ได้ใส่นะ นี่ มีแตงกวาด้วย ตอนนี้นะคะกำลังเดินไปเกาะม้านะคะ สรุปว่าเจ้าชายไม่ไป เจ้าชายจะเล่นน้ำกับอีซี่อยู่กับพี่สาว นุยกับมีนาก็เลยเดินไปสองคนนะก็จะดูหน่อยว่ามีอะไรแต่มันเดินยากนะเพราะว่าพอเดินมันก็จะแบบจมในทรายอยู่ทรายมันค่อนข้างไม่ละเอียด มันเรียกว่าอะไรไม่ละเอียด
หยาบทรายหยาบ
ทรายมันค่อนข้างหยาบหน่อยแต่หาดก็กว้างอยู่นะคะนักท่องเที่ยวเยอะใส่บิกินี่แต่มีนาไม่ใส่เพราะว่ามีนาจะแดง นะคะ <laughs> รู้สึกยังไง
ร้อนครับ
สวยไหม
ก็สวยดีนั่งเหมาะสำหรับการ <laughs> มานั่งกินข้าวก็
นั่งกินข้าวกลางแดดเหรอ
ไม่ใช่นั่งกินข้าวร้านอาหารนี่ร้านอาหารก็มีตรงนู้นนี่
อ๋อ
ของโรงแรมก็นั่งกินวิวดูวิวดีกว่าดูวิว สบายสบาย
นุ้ยเคยไปเกาะนางหยวนไหม
ไม่เคยไปก็เห็นว่ามันสวยนะเคยจองไว้เนี่ย
นุ้ยไม่เคยไปเหรอ
ก็เราเคยจองไว้แต่เราไม่ไปไง
เอ้า แล้วเบตตี้ไปกับใครอะ
ไปกับใครไปกับอีซี่กับแม่ไง
กับแม่อะเด เนี่ยตอนแรกจะมาที่นี่นึกว่ามันจะเป็นเหมือนเกาะนางยวนนะคะที่แบบมีทางเชื่อมระหว่างสองเกาะรู้สึกว่าเกาะนางยวนก็ยังสวยกว่าเพราะว่าทรายมันละเอียดแล้วก็มันจะดู ไม่รู้มันสวยกว่าถ้าอยากจะเปรียบเทียบก็ต้องมาทั้งสองเกาะแล้วก็มาเที่ยวที่นี่แต่ที่นี่สวยจะแบบจะพักที่นี่เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าที่เกาะนางยวนถ้าจะพักได้นะคะ แต่มันแพงเพราะว่ามันจะมีที่เดียวที่พักได้อุ้ยมันเดินลำบากมากเลยนี่ นี่ไงคนก็นั่งอยู่ในร่มตรงนี้ นี่ก็ใส่อยู่มีปลาด้วย แล้วก็อันนั้น คืออะไรก็ไม่รู้ น่าจะเคยเป็นร้านอาหารหรือเป็นอะไรขายของกินอย่างนี้หรือเปล่า ฮัลโหล
ฮัลโหล
แล้วก็นี่คือ
ร้อน
คนไทยที่
เอาร่มออสการ์มาบังแดดแทน
จะไม่ค่อยชอบ กับลมเล็กๆไม่ค่อยชอบมาทะเลเพราะมันร้อนไม่ค่อยชอบลงน้ำด้วย มาดูเฉยๆจากห้องแอร์
ดำ <laughs>
คือมีนาอยู่เกาะนี้มาหลายวันแล้วอ่ะมีนาก็จะแบบลองน้ำแล้วก็ลองน้ำคือมีลงน้ำสองแบบมีลงน้ำสระน้ำกับลงน้ำทะเลสระน้ำจะเยอะหน่อยเพราะว่ามันเย็นกว่านิดนึงแล้วก็มันอาจจะมีร่มบ้างแล้วก็ออสการ์ก็ชอบตอนนี้ออสการ์ว่ายเป็นแล้วไม่ใช่ว่ายน้ำแบบเองเลยแต่ว่าว่ายแบบกล้ามากขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะอยู่อีกวันนึงก็เดี๋ยวจะพาไปที่รีสอร์ทแล้วก็ไปเล่นน้ำกับน้องออสเนาะแต่วันนี้ไปเที่ยว <laughs> ที่หาดก่อน เดินลำบากลำบาก ไปไหนเนี่ย
ก็ไปดูรอบๆไง
<laughs> เห็นแล้ว
ก็เห็นแล้ว
เดินกลับมา
เห็นแล้วก็เดินกลับใช่ใช่ ไปเล่นน้ำกับออสการ์ดีกว่า
เล่นน้ำกับออสการ์นะครับ บ๊ายบาย
ฮัลโหลออสการ์ร้อนไหมออสการ์บอก ออสการ์มา
ร้อนไหม
อ๋อร้อนไหมครับ ร้อนไหม ฮะ อ่าอ้าวบา go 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 ร้อนจังเลย มาตอนเที่ยงแล้วร้อนเลย
ออสการ์ bitte.
go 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 จับจับจับ โอเคครับก็หมดแล้วทริปแม่หาดเกาะม้านะครับก็ใครเอารถมาผมก็เอารถมาเนาะก็เดินทาง ก็ไม่ยากมากแต่ก็ไม่ง่ายจะมีทางลูกรังก่อนถึงนี้นิดนึงนะครับก็ถือว่าโอเคมาถึงแล้วเห็นแล้วจะกลับแล้ว <laughs> ร้อนร้อน
แล้วเป็นไงบ้างชอบไหม
ถ้านั่งดูอ่ะโอเคแต่ถ้าให้เล่น สำหรับหน่วยไม่เล่น <laughs> หรือแค่ดูได้แต่สำหรับมีนาน่าจะชอบเล่นนะ
มนุษย์กลัวแดด ก็ที่นี่ถือว่ามันร้อนมากนะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีร่มอะไรเลยถ้าเป็นมนุษย์กลัวแดดเหมือนแฟนนะคะก็อาจจะต้องเอาถือร่มไปด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นมนุษย์แบบโอเคกับแดดไม่ใช่ว่าชอบนะเพราะว่ามีนะก็จะแดงแต่โอเคกับแดดก็มาได้มาเล่นได้มาสนุกได้มา snorkeling ได้
<laughs> โอเค
ออสการ์อยากจะพูดอะไรอีกไหม
ก็อยากสวิงเหรอลูก
อยากสวิงใช่ไหมสวิงใช่ไหม
โอ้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 
โอเค โอเค แต่วันนี้มีนาหนุยอีซี่ออสการ์ลาก่อนละกันนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ใน vlog หน้านะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ